บ้านเลย ตอนแต่งลูกชายคือกัน เขาว่ายายเดือนข้อยอยากไปนำเจ้าเฮ็ดจั่งใดข้อยบ่มีรถเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เลยว่าเออบ่ยากดอกเดี๋ยวข้อยเหมารถบัสให้เหมารถบัสห้าสิบที่นั่งให้ไปรับคนพี่น้อง สมัยแต่กี้ค่าเหมารถก็หกพันเนาะก็ถือว่าแพงเติบเดะเหมารถบัสมาเหมารถบัสอยู่ลพบุรีนี่ล่ะอันแม่นายพาไปเว้าแม่นายว่าแม่ขายเส้นทางรถให้เขาเดี๋ยวแม่สิพาไปเว้าว่าซั้นเขาก็เลยให้หกพันก็ถือว่าบ่แพงดอกคันผู้อื่นเขาสิเอาหลายกว่านั้นอยู่อันนี้แม่นายพาไปก็เลยจ่ายเขาหกพันรถก็ดีดีรถก็ได้ไปแต่ดึกดึกดื่นดื่นไปรับคนมาให้ผู้ใดเขาเจ้าก็เลยว่าอันรับแล้วแต่งงานเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็เอาเพิ่นไปส่งรถก็ได้ก็เหมาเขาแบบนั้นแล้วก็พาเพิ่นไปเที่ยววัดนั่นวัดนี้แหน่เด้อเพราะว่ามาสิงห์บุรีเนาะมาสิงห์บุรีให้เขาเจ้ากลับอย่างปลอดภัยเฮ็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้องมันจั่งค่อยอันนั้นผู้ลางคนเพิ่นอยากมาเพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นบ่มีรถพวกใดเขามีรถเขาก็มาเองก็บ่ยากเขาเขาเจ้ามาเองหลายคนอยู่เขาเจ้ามาช่วยงานแต่งงานบวชคือกันเฮาบ่มีผู้เพิ่นบ่มีรถเพิ่นอยากมาเฮาก็เป็นเจ้าภาพเฮาก็เหมาไปรับเขาเจ้าเอาป้าเดือนก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะข้อยก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ ยายน้องเฮ็ดจั่งซั้นน่ะเฮ็ดจั่งซั้นอีหลีเพราะว่าเราอยากให้อั่นเพิ่นมาเพิ่นก็อยากมาเนาะเพิ่นมีน้ำใจเราก็มีน้ำจิตคือว่านั่นมาช่วยงานกันจนแล้วเบิดส่วนซุแนวจั่งค่อยเอาอั่นเพิ่นไปส่งให้รถเขาล่ะบอกรถเขาไปส่งอย่างดีพาเที่ยวเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้นำรถเมล์คันบักใหญ่ที่นั่งตั้งห้าสิบที่นั่งพู้นแต่ปานนั้นยังคนยังเต็มเอียดเดะผู้ลางคนฮอดแต่บ่มีหม้องนั่งยืนก็มา <laughs> อยากมาหลาย <laughs> แต่งลูกชายใหญ่เจ้าของก็บ่มีเงินแต่งดอกพี่น้องมีแต่เงินลูกแต่งแสนสี่ทองสี่บาทแต่งเขาก็มีลูกสาวเดียวลูกเขามีเงินเขาไปประเทศนอกมาแต่ก่อนนี่ลูกไปญี่ปุ่นลูกไปทำงานญี่ปุ่นมาเขามีเงินแม่ได้ช่วยสองหมื่นหนึ่งบ่มีเงินให้ลูกบ่มีเงินหลายตอนนั้นเงินเดือนบ่แพงเงินเดือนแค่สามสี่พันบาทหนึ่งบ่มีเงินเก็บได้ส่ำใดก็เอามาช่วยส่ำนั้นล่ะบ่มีเงินหลายก็เลยบวชลูกแต่งลูกแล้วเรียบร้อยคนใหญ่เบิดซุแนวคนกลางก็บวชคนคนกลางบวชบ่เอิกกะเลิกดอกพี่น้องเพราะว่าข้าวหม้อแกงหม้อแต่ว่าลูกชายใหญ่อันนี้เขาเอาเงินเฮ็ดเอามันก็เลยอั่นอันหรูหราฟู่ฟ้าจักหน่อยลูกชายน้อยบ่ทันได้บวชว่าสิบวชให้แม่อยู่ลูกชายน้อยมันบ่นั่นเดะมีแต่ว่าแม่บวชต้องทำแบบพี่ขิงนะพะนะ <laughs> แม่ก็บ่มีเงินอยู่ แม่บอกว่าโอ้ยบวชเฮ็ดคืออ้ายเป็นหยังอ้ายคนที่สองอะพอถึงเวลาบวชแม่กับพ่อก็เลิกกันเลยว่าอั่นแม่ก็บ่มีเงินก็ฮอดยามบวชแล้วบวชให้แม่บ่ว่าซั้นเพราะว่าเขาอืมติดทหารเขาผ่านทหารเนาะเนาะเขาอั่นเป็นทหารเป็นทหารปืนใหญ่อยู่อั่นลพบุรีสองปีก็เลยให้ลูกบวชลูกก็แม่เว้าจั่งใดก็ฟังความแม่ข้าวหม้อแกงหม้อก็ไปบวชก็เอาซื้อผ้าไตรแล้วก็เอาเงินไปถวายแล้วก็แล้วก็จบก็บวชบวชได้พรรษาหนึ่งอยู่ลูกชายกลางยังลูกชายหล้าบ่ทันได้บวชอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบวชสิผู้ใด <laughs> เดี๋ยวบวชสิแจกซองเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บวชแจกซองเด้อคุณพี่ไปเด้อบวช <laughs> บวชอยู่ลพบุรีเขาบ่ไปบวชอยู่หม้องอื่นดอก <laughs> แจกซอง <laughs> แจกซองบวชลูก <laughs> ลูกชายว่าบวชไม่นานนะแม่ว่าซั้นคันบ่เจ็ดมื้อก็สิบห้ามื้อว่าซั้นแนวเขากินเหล้าคันเขาเลิกได้ส่ำนั้นก็ดีเนาะเขากินเหล้า <laughs> งวดนั้นก็ว่าสิบวชให้แม่อยู่ว่าสิเซาเหล้าบวชให้แม่จักห้ามื้อสิบมื้ออยู่ก็บ่ทันบวชอยู่ลูกชายก็ได้ได้บวชสองพระแล้วพี่น้องได้อันได้ผ้าเหลืองสองพระแล้วลูกชายได้บวชสองคนแล้วเห็นแล้วแต่ลูกชายหล้าบ่ทันบวชนะ <laughs> มีแต่ว่าจาสิบวชสิบวชอ่าอิหยังนะปรับเด้อของข้อยอะติปรับหยังน้อบัดนี้ปรับหยังน้อของข้อยปรับหยังน้อปรับอิหยังน้อปรับมันปรับโอ้ปรับซองติ <laughs> ปรับซองติ